สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะพบกับช่องมณี channel นะคะเหมือนเช่นเคยนะคะ ทุกๆวันค่ะวันนี้นะคะเอสก็มาพบปะกับ ท่านผู้ชมนะคะ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะในวันนี้นะคะท่านผู้ชม คือ จะมาพูดเรื่อง ความฝันให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะคะเมื่อคืนนะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะฟังนะคะก็ แอดก็ฝันต่องวดนะคะท่านผู้ชม ฝันต่องวดว่าเก็บได้เงินนะคะยี่สิบบาท พอไปเก็บมาแล้วก็มีเจ้าของเขาด้วยนะคะเจ้าของก็บอกว่า เงินของผม แล้วแอดก็ไม่กล้าเก็บอีกนะคะท่านผู้ชมแต่ทีนี้พอเจ้าของเขาเดินหนีนะคะ พอเจ้าของเขาเดินหนีแอดก็ไปเก็บมาอีกนะคะใส่กระเป๋าใส่กระเป๋ากางเกง เยอะแยะเลยนะคะใบยี่สิบเป็นพวงเป็นพวงเลยค่ะท่านผู้ชม เป็นพวงเหมือนพวงมาลัยอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชมคะ แอดก็เก็บเก็บเก็บใส่กระเป๋านะคะใส่กระเป๋ากางเกงค่ะมือซ้ายนะคะมือซ้ายเป็นคนเก็บนะคะแล้วก็ใส่กระเป๋ากางเกงข้างซ้ายนะคะท่านผู้ชม บางคนก็บอกว่าถ้าฝันแบบนี้จะเสียเงินนะคะท่านผู้ชม ก็เหมือนกับ งวดที่ผ่านมานะคะแอดก็ฝันว่าได้เงินเหมือนกันนะคะจาก เงิน YouTube นะคะท่านผู้ชมคะงวดที่ผ่านมานะคะมีเงินเอามีคน เอาเงิน YouTube มาให้ค่ะ แอดก็รับไว้นะคะเหมือนเหมือนฝัน ต่องวดก็ฝันว่าได้เงินเหมือนกันนะคะฝันว่าได้ของนะคะท่านผู้ชม แต่งวดที่ผ่านมาแอดก็ถูกนิดหน่อยค่ะท่านผู้ชมสามแปดนะคะ ไปซื้อแต่แปดเก้าเก้าแปดเยอะนะคะท่านผู้ชม แล้วเรามาฟัง ความฝันของแอดเลยนะคะ เมื่อคืนนะคะแอดฝันสดๆร้อนๆเลยนะคะ ฝันว่าตัวแอดเองค่ะท่านผู้ชมตัวแอดเองนะคะ เหมือนเหมือนโดน อะไรเข้าสักอย่างหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเหมือน สิ่งลี้ลับที่เรามองไม่เห็นนะคะ แอดมีความรู้สึกอย่างนั้นค่ะท่านผู้ชมคะเหมือน เหมือนผีเหมือนอะไรเนี่ยแหละค่ะท่านผู้ชมมาเข้านะคะเข้าในร่างในตัวของแอดค่ะ แล้วแอดก็ไม่มีแรงนะคะท่านผู้ชมแต่แอดก็รู้นะคะ รู้สึกว่าเหมือนมี ร่างของใครบางคนนะคะมาเข้าร่างของแอดนะคะท่านผู้ชมณตอนนั้นนะคะก็มีคนมานั่งห้อมล้อมนะคะข้างหลังแอดเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มานั่งแล้วมาพูดคุยนะคะแล้ว พอดีนะคะ แอดเหมือนกับคนนั่งเข้าทรงนะคะท่านผู้ชม ในความฝันนะคะ เหมือนกับคนนั่งเข้าทรง แล้วก็มีคนเยอะแยะมากมายนะมาบอกมาถามว่าได้ตัวไหนกันนะคะ มาถามแอดนะคะท่านผู้ชม แต่แอดก็เห็นนะคะในฝันนะคะ แอดมองเห็นเป็นตัวเลขสามตัวเลยนะคะท่านผู้ชมในความฝัน เมื่อคืนนี้นะคะ รู้สึกเหมือนว่าแบบ เหมือนจริงเหมือนฝันนะคะท่านผู้ชม เคยเป็นไหมคะท่านผู้ชมเคยเป็นไหมคะ เหมือน เหมือนเหมือนจริงแล้วก็เหมือนฝันนะคะไม่เชิงฝันไม่ไม่เชิงจริงอะนะคะท่านผู้ชม เมื่อคืนค่ะ ทีนี้ อ่ามีคนมาบอกให้แอดไปนั่งนะคะนั่งแล้วก็จุดธูป จุดเทียนแล้วก็ อธิษฐานขอนะคะท่านผู้ชมคะมีคนบอกให้แอดไปทำอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชม แอดก็ไปนั่งนะคะนั่งก็นั่งไม่ไหวค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเหมือนคนไม่มีแรงนะคะ เดี๋ยวก็ล้มมีคนประคองอยู่ข้างหลังนะคะท่านผู้ชม ฝันเหมือนจริงมากเลยนะคะ มีคนประคองเดี๋ยวก็ล้มเดี๋ยวเขาก็จับให้นั่งตรงๆอพอพอเขาเข้ามาอีกเหมือนกับเราไม่มีแรงอะนะคะท่านผู้ชมคะความรู้สึกของแอดเป็นอย่างนั้นนะคะเมื่อคืน ทีนี้ก็คนก็รออรอฟังตัวเลขนะคะจาก แอดนะคะ แอดก็เลยจุดธูปนะคะท่านผู้ชม จุดธูปแล้วก็จุดเทียนแล้วก็อธิษฐานขอนะคะ ทีนี้แอดก็จำได้นะคะว่าแอดพูดอะไรบ้างแอดจำได้นะคะท่านผู้ชม จำได้หมดค่ะเมื่อคืนนะคะ พอทีนี้ก็จุดธูป ไหว้อธิษฐานขอนะคะ แอดก็มองเห็นเป็นตัวเลขนะคะท่านผู้ชมสามตัวนะคะ มีสองมีหกมีแปดค่ะท่านผู้ชม แอดเห็นอย่างนั้นนะคะ หลังจากที่จุดธูปขอนะคะ คนอื่นก็เงียบนะคะท่านผู้ชมคนที่มารอฟังก็เงียบไม่มีใครพูดสักคำนะคะ ทีนี้แอดก็บอกเขาว่า มีสองมีหกมีแปด บอกเขาอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมเมื่อคืนค่ะ แล้วแอดก็เห็นชัดเจนมากค่ะท่านผู้ชม จะอยู่ ที่หินหรืออะไรนะคะท่านผู้ชมคะที่หินนะคะสักแห่งหนึ่งนะคะ ติดกันเลยค่ะสามตัวนะคะ จากความฝันของแอดเมื่อคืนนะคะ แอดฝันยังไงแอดก็พูดอย่างนั้นนะคะถ้าไม่จริงนะคะแอดจะไม่ไม่เล่าแล้วก็ไม่พูดไม่ อ่า ให้ท่านผู้ชมได้รับชมมานะคะ ถ้าไม่เป็นความจริงค่ะก็เล่าจากความฝันนะคะ ความเป็นจริงถ้าไม่ใช่ความจริงอาจจะไม่มา เล่ามาพูดมาคุยให้ เอฟ ซี ฟังนะคะ แต่แอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ให้เชื่อแอดไปสมดทุกอย่างนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ เพราะว่าแอดก็ไม่ใช่คนใบ้หวยนะคะไม่ใช่อาจารย์ ก็ เอามาให้ท่านผู้ชมได้ รับชมรับฟังในความฝันของแอดเฉยๆนะคะถ้าชอบก็ ซื้อนะคะไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อค่ะ แล้วแต่ สิทธิส่วนบุคคลนะคะ จะชอบหรือไม่ชอบคนเรา มีคนรักก็ต้องมีคนชังใช่ไหมคะท่านผู้ชม ดียังไงเขาก็ชังอยู่ดีนะคะท่านผู้ชมคะเขาก็เกลียดอยู่ดีค่ะ คนเรานะคะ แอดก็อยากแบ่งปันนะคะท่านผู้ชมคือไม่หวงตัวเลขนะคะไม่หวงค่ะ แต่ว่า ไม่ได้ให้เชื่อแอดไปสมดทุกอย่างนะคะ ให้ชมแล้วก็เอาไปพิจารณาดูนะคะว่า จะชอบหรือไม่ชอบนะคะก็อยู่ที่ ท่านผู้ชมที่รับชมรับฟังนะคะ แอดก็มีหน้าที่นะคะ นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะในการเสี่ยง โชคเสี่ยงดวงนะคะเพราะว่า งวดห้าเก้านะคะแอดก็ถูกจากความฝันของตัวเองนะคะเพียงแต่ว่างวดที่ผ่านมาแปดเก้าเก้าแปดเนี่ยคือเป็นเลขอั้นนะคะท่านผู้ชม เป็นเลขดังด้วยนะคะ ก็เลยไม่ออกค่ะท่านผู้ชมคะ แต่แอดก็ได้สามแปดนะคะซื้อไว้ต่องวดนะคะจนลืมค่ะท่านผู้ชม พอมางวดนี้นะคะแอดก็ฝันฝันว่าได้ตัวเลขอย่างว่าแหละค่ะท่านผู้ชม เหมือน อ่า มีคนมาเข้าร่างของแอดนะคะในความฝันนะนะคะแอดจำได้ค่ะ แล้วยังบอกให้แอดไปนั่งนะคะนั่งแล้วก็จุดธูปนะคะท่านผู้ชมจุดธูปเก้าดอกถ้าแอดจำไม่ผิดนะคะ จุดธูปเก้าดอกแล้วก็ อธิษฐานขอ มีคนเยอะแยะนะคะนั่งห้อมล้อมนะคะรอฟังว่า แอดจะพูดตัวไหนกันนะคะในความฝันนะคะ แต่แอดก็จำได้นะคะสามตัวจำได้ไม่ลืมเลยค่ะ มีสองมีหกมีแปดนั่นนะคะท่านผู้ชม ในงวดนี้นะคะ คือหกแปดนี่ ฝันเมื่อคืนใช่ไหมคะท่านผู้ชมแอดก็ฝันเมื่อคืนนะคะสอง สองหกแปดนะคะตอนเช้ามาแอดก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วนะคะสองใบ ไปเสี่ยงไว้แล้วนะคะสองใบนะคะ เดี๋ยวรอดูคืนนี้นะคะว่าแอดจะฝันอะไรยังไงบ้างอีกนะคะท่านผู้ชม ก็ คนเราเป็นสิ่งไม่ได้ไม่นอนนะคะเรื่องความฝันนะคะบาง ครั้งก็เข้าบางครั้งก็ไม่เข้านะคะ ก็แล้วแต่ดวงถ้าบุญมีก็ จะได้นะคะท่านผู้ชมถ้าบุญไม่มีก็ไม่ได้นะคะ ถ้าบุญมียังไงก็ได้ค่ะท่านผู้ชมถ้าบุญไม่มีนะคะซื้อยังไงก็ไม่ได้แอดเชื่ออย่างนั้นนะคะ สำหรับท่านที่ ซื้อตามแอดงวดที่ผ่านมานะคะหมดเยอะนะคะท่านผู้ชมเม็ดมาบอกแอดนะคะว่าหมดเยอะนะคะก็ ซื้อแค่พอประมาณนะคะอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะท่านผู้ชมคะ ถูกไม่ถูกแอดก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าก็เล่าตามความฝันนะคะของ แอดเองค่ะ ถูกไม่ถูกก็จะด่าจะว่ากันนะนะคะ แอดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะแปดเก้าเก้าแปดนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ ซื้อตามแอดหมดเยอะนะคะก็ เล่นพอประมาณนะคะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนค่ะซื้อแค่ ซื้อแค่พอได้ลุ้นไปกับเขาอะนะคะ แอดก็เจ็บหนักเหมือนกันค่ะงวดที่ผ่านมานะคะ แต่แอดก็ไม่เข็ดค่ะท่านผู้ชม จะตามอีกนะคะงวดนี้ก็จะตามแปดเก้าเก้าแปดอีกนะคะแล้วก็หนึ่งสามนะคะกับเลขที่ แอดฝันที่งวดที่ผ่านมานะคะไม่ออกนะคะแอดก็จะตามค่ะงวดนี้นะคะตามอีกค่ะซื้อไว้แล้วนะคะ ซื้อไว้ต่องวดแล้วค่ะ แอดก็อยากให้ท่านผู้ชมนะคะมีโชคนะคะมีดวง ได้ เงินมาทำบุญนะคะทำทาน แล้วก็เอาไว้ใช้ในครอบครัวนะคะท่านผู้ชมก็อยากแบ่งปันอยากให้ถูกทุกคนนะคะ แต่ของอย่างนี้นะคะเราก็มองไม่เห็นนะนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกหรือไม่ออกจะถูกหรือไม่ถูกตัวไหนนะคะก็เป็นการเสี่ยงนะคะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ แล้วแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทาง เท่านั้นนะคะในการ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะท่านผู้ชมคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะอันโชคดีนะคะรวยๆไปพร้อมกับแอดมณีนะคะท่านผู้ชมแอดก็อยากถูกอีกเหมือนกันนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะแอดก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมนะคะจงโชคดีรวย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 นะคะเฮงเฮงเฮงนะคะท่านผู้ชม ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ